คลิปนี้มาแชร์วิธีการลงทุนนะคะที่ไปทำมาค่ะ เป็นการลงทุนนะคะที่ได้ผลตอบแทนนะคะ เก้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ เริ่มลงทุนเพียง สามสิบ บาทเท่านั้นค่ะ อ่า ไปดูกันเลย การลงทุนนะคะที่ว่านี้นะคะชื่อว่า Zipmex Lock ค่ะ ซึ่งล็อกทั้งหมด สี่สิบห้า วันด้วยกันนะคะ เริ่มต้นการลงทุนด้วยเงิน สามสิบ บาทเท่านั้นนะคะ แล้วก็ลงทุนนะคะ ก็ได้ผลตอบแทนกลับมา เก้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ซึ่งอันนี้นะคะก็มาแชร์ว่าเฮ้ยมันมีอย่างนี้ด้วยนะคะ ซึ่งบางทีนะคะบางครั้งนะคะที่ลงทุนไปเนี่ยก็อาจจะมีหลังจาก สี่สิบห้า วันบ้างนะคะ อันนี้ก็แล้วแต่ค่าเงินของ ยู เอส ดี ซี ค่ะ ที่ลงทุนไปคือ ยู เอส ดี ซี นะคะว่าณค่าที่เราซื้อวันนั้นเนี่ยเท่าไหร่ แล้วก็เราก็มาดูพอร์ตนะคะ หลังจาก สี่สิบห้า วันแล้วเนี่ยค่ามันเท่าไหร่นะคะ แล้วก็มันคุ้มทุนไหมนะคะ ในการที่เอาเงินออกมานะคะ ซึ่งอันนี้นะคะก็ได้รับผลตอบแทนเรียกได้ว่าคุ้มค่าเลยสูงสุด เก้าเปอร์เซ็นต์ อันนี้ก็บอกไว้ก่อนนะคะว่าอันนี้ไม่ได้มาสนับสนุนให้ไปลงทุนหรืออะไรทั้งสิ้นแค่มาแชร์ให้ฟังนะคะ ก็เตือนไว้ว่าการลงทุนนะคะมีความเสี่ยง ผู้ลงทุนควรศึกษาก่อนที่จะลงตัดสินใจลงทุนนะคะ ถ้ายังไงแล้วนะคะถ้าใครนะคะกล้าที่จะเสี่ยงแล้วก็ศึกษาอย่างดีแล้วนะคะเราไปลงทุนใน Zipmex Lock แล้วเป็นยังไงบ้างก็มาคอมเมนต์กันได้นะคะ ใต้ด้านล่างนี้นะคะ แล้วเจอกันค่ะ บ๊ายบาย